วัสดีค่ะทุกคน ทุกคนเอ้ย มันคืออะไรกับอะไรค่ะ ทุกคนดูสิ ส้ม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 เนี่ย อะไรก็เกิดขึ้นได้ เอา โอ้ย ตาต้า คุณนายไม่นอนกับใครเลยนะคะ ทุกคน เขาไม่ค่อยยุ่งวุ่นวายกับใครเลยนะคะ แล้วนี่อะไรเนี่ย เขามานอนหนุนตัก นอนหนุนตูด <laughs> ตาต้าระวังโดนมันสะกดนะลูก เวลามันงับเอานะ รู้ป่ะลูก รู้ไหม <laughs> เขาอารมณ์ไหนอะฮะ <laughs> ฮะ แต่รู้เขาอารมณ์ไหนคุณนายอะ ดูดิล่ะ โอ้ย แต่ดูหน้าสิ โอ้ยหลับ คุณนาย คุณนาย โอ้ย นอนกับใครอะ ดูสิ อุ้ย พี่จ๊าบนอนด้วยคนได้ป่ะเนี่ย ได้ป่ะ ฮะ ได้ไหม โอ้ย คุณนายมีความสุขจังเลย <laughs> บุษบาของแม่ ต้า อ้าว ลืมตัวไปเหรอลูก แล้วนอนกอดใครอะลูกเอ้ย โอเคค่ะทุกคน ไปแล้วค่ะ น่ะ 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 เลียตูดแล้วเป็นไงคะ เลียตูดแล้วเป็นไงคะทุกคน ว้าย พี่ด้าไปตีตะขบทำไมลูก พี่ด้า วาย พี่ด้าก็อะไรก็ไม่รู้ น้องนอนอยู่ลูก อยู่ๆก็ไป ทำไมอะลูก หมั่นเขี้ยวเหรอ ไม่ต้องหมั่นเขี้ยวน้องหรอกลูกเอ้ย อ่ะ ดูคู่นี้ต่อค่ะ เขาดมตูดกัน นะ ดมตูด เอ้ย ดมตูดกันใหญ่เลย โอเค โอเค ดมไป ดมไป